สิกขมาตุเทียนคำเพชรกราบนมัสการค่ะท่าน คือดิฉันอยากทราบความเหมือนความแตกต่าง หรือความใกล้เคียงกันอย่างไรของความกำหนัดในภพ คืออนุสัย7ข้อที่6อนุสัย7ข้อที่6นี่เป็นภวานุสัย อนุสัยในอนุสัย7นี่ภวานุสัยนี่จะอยู่ข้อที่
ภวะ
6แต่ในสังโยชน์นั้นภ
ภวะรา
วาสวะจะอยู่ในข้อที่
สอง
อยู่ในข้อที่
อาสวะเหรอครับ
จากกามแล้วก็
กามสภวะสวะและวิชา
ข้อที่มาให้ข้อ5ข้อ
ข้อที่สอง กามสวะ
อาสวะข้อที่ 1กายก่อนที่สกายทิฏฐิก่อนที่ข้อที่1
อันนั้นสังโยชน์
1 2 3ข้อที่4
มันสังโยชน์ป่ะครับอันนั้นสังโยชน์10
สังโยชน์10มันก็ต้องอยู่ที่ข้อที่5ภวะ
ถ้าในภาวะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ภวะอยู่ที่สองครับ
ฮะ
ถ้าอาสวะนี่ภวะอยู่ข้อที่สอง
กามสภวะสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะ
อ๋อนี่ไปเอาที่อาสวะ4
ครับ
ถ้าอาสวะ สังโยชน์10นะมันก็จะไปเริ่มที่ สกายทิฏฐิ
สักยะ ครับ
นะ
ศี
วิจิกิจฉาแล้วก็
ลก่อนแล้วก็
ศีลปตปรามาส
ครับครับ
3 4กามกามาสวะ5ภวาสวะ
พยาบาท
พยาบาท
5
พยาปาทะ
พระบาพยาบาท5 พยาบาท
ครับ
ครับ
6
หกก็เป็น
รูปราคะ
รูปราคะอรูปราคะ6กับ7นี่เป็นภวาสวะ6กับ7นี่เป็นภวาสวะ เริ่มเป็นภพนะภวะในภพ หมดรูปภพอรูปภพแล้วก็เหลือ มานะ มานะ อาสวะในสังโยชน์ แล้วก็เหลือเศษธุลีละอองเป็นอุทธัจจะ หมดธุลีละอองจึงจะหมดอวิชชานี่สังโยชน์นะ ค่อยๆศึกษาไปพยัญชนะ ก็เข้าใจบ้างจำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร เอาสภาวะตามลำดับที่อาตมาพาปฏิบัติพาทำไปเนี่ยแล้วคุณจะเข้าใจง่ายพอไปถึง ฐานที่คุณจะสามารถเข้าใจตามมีสภาวะจริงรองรับแล้วมันง่าย นะมันง่ายมันไม่สับสนด้วย นะ ตัณหากับภพที่พ่อท่านเคยอธิบายไว้ดิฉันเข้าใจว่าการดึงตัวเองไม่ให้หลบหลับตกภวังค์และความกำหนัดในภพมันต่างกันอย่างไร ก็ไม่ตกภวังค์ก็หมายความว่าคุณไม่เข้าไปอยู่ในองค์ของภพไม่เข้าไปอยู่ในภวังค์อยู่ในการหลับตาหรือว่าการเข้าไปอยู่ภายในเนี่ยเรียกว่าภวังค์ แต่ของพระพุทธเจ้านั้นผู้พ้นกามภพอยู่เหลือภวะตัณหา คุณก็ไม่ได้หลับตา คุณก็ลืมตาแต่เราอยู่เหนือกามแล้วก็เหลือสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เกิดภวะตัณหา ของผู้ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอย่างสัมมาทิฏฐิจึงไม่ได้อยู่ใน ภวะตัณหาแบบหลับตาเข้าไป คุณหลับตาเข้าไปแล้วคุณไม่ได้ลบกาม ไม่ได้ล้างกาม และคุณจะไปมีภวะตัณหาคุณทำไม่ได้ มันผิดธรรมชาติ คุณจะเข้าไปถึงโอ้โห
อุโมงค์อุโมงค์
ห้องใสของกลางภูเขา โอ้โหถ้ำใสกลางภูเขาคุณจะเข้าไปถึงถ้ำคุณเองคุณจะไปปฏิบัติ อยู่ใน ถ้ำกลางใสเลยโดยที่คุณไม่ผ่านข้างนอก ทะลุเข้าไปก่อนข้างนอกเปลือกแล้วก็เข้าไปหาเนื้อกลางแล้วก็เข้าไปหาข้างในสายสมมุติว่ามันมี3ชั้น คุณก็ต้องรู้ เปลือกนอกแล้วก็กลางแล้วก็ถึงไปถึงข้างในใสนั้นได้ คุณจะพรวดเข้าไปใสได้ยังไงมันไม่ผิดมันผิดธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้ คุณสมมุติเอาหลับตาแล้วคุณก็ไปงมอยู่ มันไม่ได้ล้างกิเลสเลยเท่ากับคุณไปสร้างกิเลสภพใหม่ในการหลับตา ฟังความนี้ให้ดีๆผู้ที่นั่งหลับตาปฏิบัติกิเลสกามกิเลส รองลงมาที่จะเป็นขั้นต้นขั้นกลางคุณไม่ได้ทำ คุณไปนั่งหลับตาแล้วก็ไปสร้างภพใหม่เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ล้างหรอกกามภพรูปภพอรูปภพคุณไม่ได้ล้างเลยแต่คุณไปสร้างภพใหม่เป็น อุปทาน เป็นมโนมยอัตตาเป็นนิรมานกายเป็นภพที่มันอะไรของคุณไม่รู้คุณก็เห็นว่ามันมีความดิ้น จริงหลับตาแล้วมันมีความดิ้นออกมาหากาม ดิ้นออกไปทางปฏิฆะมันเป็นการจำความจำมันไม่ใช่ของจริงนะ สัญญามันจำแล้วมันก็ดิ้นตามที่มันดิ้นมีกามมีพยาบาทแล้วมันดิ้นมันไม่ใช่ของจริงของจริงคุณจะต้องมีตา กระทบรูปหูกระทบเสียงนี่ถึงจะเป็นของจริง ของจริงต้องมีปัจจุบันมีทิฏฐิธรรม มีทิฏฐธรรม เพราะงั้นปฏิบัตินิพพานต้องมีทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิต้องมีทิฏฐิที่รู้จักทิฏฐิที่เป็นทิฏฐธรรม เรียกว่าปัจจุบันการหรือปัจจุบันชาติ นะเป็นปัจจุบันการปัจจุบันทิฏฐธรรมเนี่ยเป็นกาละที่มีแสงสว่างมีการเปิดตาหูจมูกลิ้นกายเพราะนิพพานที่ไปมีความเห็น ของเขาทิฏฐธรรมของเขามันซ้อน
ใน
ในทิฏฐิ62 เนี่ย
ครับ ครับ
ทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ อันสุดท้าย
ฌาน
มีทั้ง5 1กาม2ชาติ1 2 3 4นะ อีก4นี่กับรวมกับกามเป็น5นี่คือทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ เขาไปหลับตาแต่เขาก็หลงว่าเขาทำปัจจุบันปัจจุบันเขานั่งหลับตานี่แน่ปัจจุบันเขานั่งหลับตาอยู่ปัจจุบัน แต่เขาไม่มีแสงสว่างไม่มีการลืมตาไม่มีการพบเขาก็ งมงายอยู่อย่างนั้นนะ เขาไม่มีเลยไม่มีความรู้เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายไม่มีการมาพบรูปภพอรูปภพของเขาได้ล้างแล้วยังไม่มีแต่เขาเป็นนั่งหลับตาเข้าไปในภพสร้างภพใหม่ขึ้นมาซ่อนอีกภพหนึ่งซึ่งจะเป็นภพต่างๆนานาอีกมากเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ ซึ่งไม่เคยมีใครสอนอย่างพระ อาจารย์มั่นเงี้ย เขาก็นึกว่าเขาโอ้โหเก่งจะไปสอน วิญญาณต่างๆเสร็จแล้วก็โมโหวิญญาณต่างๆนี่ก็มาเรียนรู้กับอาจารย์มั่นมีวิญญาณจาก เทวดา เยอรมัน วิญญาณเยอรมัน นี่จำได้คำหนึ่งที่มหาบัวเขียนเล่าไว้ ไปก็อย่าเพ้อเลยวิญญาณ คือเป็นสัมภเวสีเป็นเรื่องของอวิชชาอวิชชานี่คือไม่มีฐานที่ตั้ง ได้แต่ฟุ้งซ่านไปปั้นเนื้อเป็นปั้นน้ำเป็นตัวปั้นอากาศเป็นตัวปั้นไป สารจะทำไงก็ได้คิดยังไงก็ได้เพราะว่า มันจินตนาการเอาเองปั้นขึ้นมาเอง ลมๆแรงๆอ่ะ ซึ่งเห็นแล้วมันไม่มีที่รองรับเลยมันมีความจริงเลยอันน่าสงสารมากเลย แล้วหลงกันอยู่งั้นเราก็สอนยึดมั่นถือมั่นครูบาอาจารย์ ฟังมั่งสิปรโตโคสะอาตมามั่งมันไม่เหมือนอาจารย์ของคุณสอนน่ะ แล้วคุณยืนยันได้ไหมอรหันต์ของคุณน่ะ อรหันต์ของพวกคุณมีแต่อรหันต์เดา ไม่กล้ารับรองตัวเองหรอกว่าเป็นอรหันต์ให้คนอื่นเนี่ยทำโมเมโมเม ทำโมเมโมเมว่าอรหันต์ อธิบายอย่างชัดเจนเหมือนอาตมาเนี่ยเอาพระไตรปิฎกหลักธรรมพระพุทธเจ้ามาอธิบายหมดเลยเนี่ยอธิบายจรณะ15วิชา8อธิบายเวทนา108อธิบายอะไรต่างๆที่อาตมาอธิบายเนี่ยอธิบายได้ไหมอ่ะ แยกเคหสิตาเวทนา18และเป็นเนคขมสิตาเวทนา18แยกเป็นภาษาไทยภาษาให้พวกเราเข้าใจเป็นไทยๆเนี่ยให้เข้าใจว่าสภาวะจะเป็นยังไงอธิบายให้คนฟังแล้วก็ทำได้ได้ไหม ไม่ใช่อาตมาไปท้าทายอะไรหรอกเป็นการอธิบายวิชาการให้ฟังว่า มัน ทำไมคุณจะโง่ไปอีกนานเท่าไหร่ตามกันไปเกินไปนะ อาตมาก็ปากจัดจังเลยนะ อ้าวต่อไป <coughs> ทีนี้ที่สงสัยอนุสัย7กับอาสวะ10อนุสัย7นั่นน่ะแล้วมันจะสลับกันอาตมาก็ตั้งใจจะอธิบายอยู่ นะแต่มันไม่ง่ายอ่ะคุณไปเอาถึงขั้นจะ เอาขั้นอรหันต์ก่อนนะ อรหันต์นี่แค่อาสวะ10นี่ก็ดีแล้ว ปัญญาวิมุตติก็เป็นอรหันต์ได้แล้วส่วนจะไปเรียนอนุสัยอุปโตภาคหรืออนุสัยอีกทีหลังเนี่ย ซับซ้อนกับอนุสัย7เนี่ยเอาหน้าอาตมาขอเวลาหน่อยไม่ใช่อาตมาไม่รู้อยู่อธิบายได้อยู่แต่ว่ามัน อาตมาว่าอาตมาอธิบายไปแล้วคนฟังเนี่ยนะ100 คน ฟังรู้เรื่องอยู่2 คนมันไม่คุ้มอ่ะ มันก็ควรจะ100 คนฟังนี่อย่างน้อยสัก50 คนรู้เรื่องอาตมายังคุ้มมั่ง ใช่ไหม มันขออภัยหน่อยอาตมาต้องขออาฐานไม่ใช่มาดูถูกพวกคุณหรอก